เครื่องมันติฟังกชันนะครับตัวนี้สามารถใช้วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคได้หลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น C R อาราทนซิเตอร์มอสเฟตนะครับหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ่เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับคลิปซันบ้านช่างเอฟนะครับวันนี้จะมาแนะนําการใช้งานตัวเครื่องมันติฟังก์ชันนะครับรุ่น LCR ขีด T ขีดนะครับ LCR T ขีดตัวนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับนิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลายเพราะว่าโดยคุณภาพของมันกับตัวของของตัวมันเองเนี่ยนะครับมันคือราคาราคาของมันกับคุณภาพของมันนะครับมันก็ถือว่าไม่สูงเกินไปนะครับ3า0กว่าบาทรวมกล่องนะครับหรือเฉพาะตัวเครื่องก็200กว่าบาทนะครับตัวกล่องอย่างเดียวก็ ร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้ผมเอามามลงกล่องไว้แล้วนะครับไฟเลี้ยงก็จะใช้9โวลต์นะครับใช้ฐาน9โวลต์แต่ว่าผมต่อสายออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะใช้ไฟเลี้ยงจากข้างนอกนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะก็คือขี้เกียจเวลาที่ฐานมันจะหมดนะครับก็เลยใช้ไฟเลี้ยงจากข้างนอกได้หรือใครจะไปดัดแปลงเป็น เป็นฐานชาร์จหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช้แหล่งจ่าย9โวลต์น,นะครับมามันก็จะใช้งานได้นะครับนี้เรามาดูขาใช้งานนะครับหลายคนถามเข้ามาอยู่เยอะอยู่ของการใช้งานนะครับขาหนึ่งนะครับหนึ่งขาหนึ่งฝั่งนี้นะครับก็คือเราเราดูช่องช่องช่องการวัดนะครับมันจะมีขีดข้ามตรงกลางเนี่ยแบ่งแบ่งช่องไว้นะครับ ฝั่งน <lica> mm ี้เนี่ยฝั่งด้านซ้าย3 3ช่องฝั่งด้านขวา3ามช่องนะครับส่วนแถวซ้ายกับขวาเนี่ยไอ้บนล่างเนี่ยนะครับอันนี้ก็คืออันเดียวกันมันคือขาเดียวกันกับฝั่งนี้ก็ขาเดียวกันฝั่งนี้4ขานะครับ4ขาด้านนี้4ี่ขาจะเห็นว่ามันมีเขียนเลขหนึ่งไว้ทั้ง4ขานะครับ4ขานี้เป็นขาเดียวกันถึงกันทั้งหมดนะครับนนส่วนฝั่งนี้ หนึ่งสองสามก็คือมันเรียงแต่ว่าฝั่งนี้มันจะอัตโนมัตินะครับสามขาฝั่งนี้อัตโนมัตินั้นเวลาเราวัดอุปกรณ์อ่ะเราฝั่งด้านนี้เราจะสับตำแหน่งขาหันไปด้านไหนก็ช่างมันจะค้นหาให้เราแล้วก็อ่านค่าออกมาให้อัตโนมัติส่วนถ้าเราจะวัดคู่ด้านนี้นะครับวัดคู่กับฝั่งด้านขาวาเนี่ยขาใดาขาหนึ่งของอุปกรณ์ต้องอยู่ด้านขาหนึ่งอ่าแล้วถับมาก็จะเป็นสองสามเรียงกันมาอย่างเนี้ย มันก็จะวัดได้เหมือนกันนะครับตัวเครื่องวัดเครื่องนี้นครบผมนิยมใช้มากในการวัดซีนะครับวัดซีโดยเฉพาะในงานซ่อมที่มันจะต้องโลซีนะครับเครื่องไหนที่มันซ่อมได้ราคาเนี่ยการโลซีเนี่ยซีเก่าๆเนี่ยผมเปลี่ยนทิ้งไปเลยไม่ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรแต่ว่าเครื่องไหนที่มันซ่อมแล้วมันไม่ได้ราคาเนี่ยนะครับนั้นการที่เราจะเปลี่ยนซีเราก็ต้องค่อนข้างที่จะหาความมั่นใจว่าซีตัวที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย ให้มันเสียจริงๆนะครับเอาเอาตัวที่เสียจริงๆมาเปลี่ยนออกไปส่วนตัวที่ไม่เสียก็จะเก็บไว้ใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นก็เลยใช้ตัวเครื่องนี้นะครับในการวัดซีเครื่องวัดตัวนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดต้นทุนได้เพราะบางทีในการการวัดโดยมิเตอร์นะครับวัดโดยมัลติมิเตอร์ผมเคยแนะนําวิธีการวัดไปแล้วนะครับคือวิธีนั้นอนะ่ะเราจะสามารถรู้ได้แค่เพียงว่า C มันเก็บประจุหรือว่าคลายประจุได้ แค่นั้นเองแต่เรามันมันไม่สามารถที่จะบอกค่าได้นะครับไม่สามารถบอกค่าของ C ได้อย่างเช่นะคือค่าความจุของ C นะครับนั้นตัวมิเตอร์ที่จะวัด C ได้เนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับถ้าเทียบกับเครื่องตัวนี้นะครับราคาแค่3ามรอกว่าบาทนะครับหรือตัวเครื่องเปล่าเนี่ยสองกว่าบาทนะครับถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับแล้วก็มันสามารถอ่านค่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับมอสเฟตอาร์ทรานซิสเตอร์อะไรด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการวัดซีให้ดูนะครับ2,200ไมโครนะครับ2,200ไมโครโวลต์เราไม่ต้องดูเราดูที่ค่าความจุนะครับเราสามารถวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือเนี่ยขาใดขาหนึ่งอยู่อยู่ฝั่งฝั่งด้านนี้เลขหนึ่งด้านนี้นะครับหรือว่าจะวางไว้ด้านนี้เลยก็ได้นะครับเ,เดี๋ยวจะวางให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องกดลงไปถึงถึงขั้นว่ามันสนิทมากก็ได้นะครับเอาแค่ตึงๆนะครับตัวช่องเนี้ยมันจะได้ไม่ไม่เบียดมากแล้วก็มันจะไดอ้อายุการใช้งานจะได้นานขึ้นนะครับแล้วก็กดปุ่มแล้วก็รอดูสักพักหนึ่งครับถ้าเครื่องมันอ่านช้านะครับ อย่างเนี้ยอ่านช้าอย่างเนี้ยสันนิษฐานว่าซีอาจจะเสียนะอ่านได้สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดพิโกฟารัดนะครับซึ่งค่ามันตั้งเท่าไหร่สองพันสองร้อยไมโครนะครับหน่วยหน่วยที่ตัวนะครับสองพันสองร้อยไมโครแต่ว่าอ่านออกมาได้เป็นแค่สามสิบเจ็ดพิกนะครับก็คือน้อยมากๆนะครับ ลักษณะแบบนี้แบบเมื่อกี้นี้คือเสียนะครับนี้ลองอีกตัวหนึ่งนะครับวัดเหมือนกันแล้วเราก็กดปุ่มหน้าน,นี้นะครับอ่านได้หนึ่งพันยี่สิบไมโครฟาลดหนึ่งพันยี่สิบตัวนี้ค่าคอนจุมาหนึ่งพันไมโครนะครับอันนี้ก็เกินมาที่หนึ่งไม่เสีย เราลองลองกลับด้านดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันค้นหาให้เราอัตโนมัตินะครับจะกลับด้านด้านนี้มันก็อ่านได้เหมือนกันหรือจะเริ <entonces> ่มต้นที่ช่องฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนี่ยช่องฝั่งนี้นะครับให้ขามันอยู่ที่ช่องฝั่งนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าขาใดขาหนึ่งนะครับต้องอยู่ฝั่งขาหนึ่งด้านขวาเน,นี่ยนะครับส่วนด้านซ้ายจะลงที่ขาไหนก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถอ่านค่าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าวางด้านนี้จะอ่านไม่ได้นะครับด้านนี้หรือว่าวางไว้ด้านนี้วางไว้ทั้งฝั่งด้านขาหนึ่งทั้งหมดอย่างเงี้ยอ่านไม่ได้นะครับหรือว่าฝั่งนี้อ่านไม่ได้แต่ถ้าวางด้านนี้อย่างเงี้ยนะครับ3มขาฝั่งเนี้ยนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยวางในลักษณะแบบนี้นะครับสามารถอ่านให้ได้อัตโนมัตินะครับ คราวนี้ลองวัดไดโอดดูบ้างนะครับวางไว้ด้านนี้เนี่ยนะครับคนละช่องกันนะครับเนี่ยมันก็จะอ่านค่าให้ได้หรือว่าเรามาวางฝั่งนี้ทั้งสามขานะครับกดปุ่มก็อ่านให้ได้เหมือนกันนะครับ ลองสลับข้างนะครับลองสลับข้างก็อ่านค่าให้ได้เหมือนกันนะครับก็จะบอกตำแหน่งขามันนะครับว่าขาไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับอันนี้มาลองตัวนี้น่าจะเป็นมอสเฟตถ้าเราวางไว้ด้านนี้นะครับสามขาด้านนี้นะครับ เราลองอ่านค่าดูเนี่ยก็สามารถอ่านค่าได้นะครับก็จะเห็นว่าค่า vt มันก็เขียนไว้ที่สี่จุดเจ็ดแต่ถ้าเราจะลองขยับมาว,า,วางไว้ให้มันอ่านด้านนี้นะครับก็คือขาข้างใดข้างหนึ่งต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งด้านขวานเนี่ยถ้าเราจะวางอย่างเงี้ยขาข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับคือถ้าวางทั้งหมดอย่างเงี้ยมันจะไม่อ่านให้นะครับลองดูได้เลยนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย มันจะไม่อ่านให้หรือว่าสองขาอยู่ฝั่งนี้มันก็จะไม่อ่านให้เหมือนกันนะครับอ่านเพี้ยนไปเลยนะครับอ่านผิดเพี้ยนไปเลยแต่ถ้าแค่ขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งฝั่งด้านขวาเนี่ยแล้วอีกสองข้างอยู่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะอ่านค่าให้ได้แบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับนำไปใช้งานได้นะครับ นี้ก็แนะนำนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาแนะนำกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ